ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับอาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับแล้วก็ชุดที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานี้นะครับของคนที่เลือก ไพ่ชุด1นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่อาจจะพอไปได้บ้างนะครับและบางส่วน drop ไหนนะครับแต่ที่อยากให้เกิดดีขึ้นอย่างแรกคุณต้อง balance อารมณ์ให้ดีครับพร้อมเก่งออนไลน์จัดระเบียบชีวิตให้ดีครับมูเจ้าที่เป็นทำจิตใจให้เข้มแข็งครับ แล้วก็บริหาร ออฟฟิศของตัวเองให้ดีนะครับรับรอง work มากครับในระดับหนึ่งนะเราจะ work มากในระดับหนึ่ง มาที่ดวงชะตานี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุด2นะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่ที่อยากให้เกิดทุกด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องรักเห็นคุณค่าในตัวเองครับมี mindset แบบคนรวยครับและขยันหน่อยจะดีเองนะครับมาที่ดวงชะตาประจำนี้นะครับของคนเลือกที่เลือกไพ่ที่3นะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่พอไปได้แล้วก็ work พอตัวนะครับขอเพียงแค่คุณไม่อารมณ์แรงครับกล้าลุยต่อเป้าหมาย เป็นคนจิตใจเข้มแข็งครับรับรอง work แน่นอนนะครับก็ดวงชะตาประจำนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่จะตีระหว่าง ดวงชะตาประจำนี้นะครับคนที่เลือกไพ่ชุด1 2 3ไม่เด่นสุดนะครับอาจจะขออนุญาตตีให้ชุดที่3เด่นสุดนะครับเพราะเปอร์เซ็นต์ไพ่ดีเยอะที่สุดใน3ชุดนี้นะครับแล้วก็ไพ่เสียก็น้อยครับ ในระดับหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใคร ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์คลิปนี้ให้อาจารย์ด้วยครับและใครไม่กดติดตามที่จะก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับได้ละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรบอลนี่ สวัสดีครับ